พริกใส่เบิดสวน
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free?
สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุคนพ้อกวางอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องมาพี่น้องมามามามื้อนี้มากินข้าว กินข้าวก่อนไปทำงาน กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงก่อนไปเฮ็ดงานคือเก่าค่ะ คือเก่าอาทิตย์หน้าคือสิคือสิบ่แม่นแล้วล่ะพี่น้องอาทิตย์หน้าคือสิเข้ากะเช้าแล้วพี่น้องคือสิบ่ได้อัดคลิป แต่ว่าคันว่างก็สิอัดคลิปแล้วกินข้าวอยู่หม้องเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าคนมันหลายเด้ อายอะเจ้า <laughs> มามามากินมื้อนี้อาหารบ้านๆมากเลย ข้าวไข่เจียว ไข่เจียวใส่หอม และก็อันนี้ แจ่ว ตำเอง แซ่บแซ่บท้องเลยมื้อนี้อืม แก้วนี่พี่น้องเบิ่ง กินไปเว้าไปเนาะพี่น้องเนาะ นะเห็นบ่ แก้วปลาแดก มามามา มากินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวก่อนไปเฮ็ดงาน มามามาจวดเลยได้จวดเลย ราดแก้วพี่น้องราดแก้วกับอัน ไข่เจียวนี่ ฮ้อนๆ บ่ได้เฮ็ดบ่เฮ็ดเผ็ดหลายย้านแสบท้อง อืม บ่มีผักแกล้มเลยพี่น้อง ผักเบิด อืม แซ่บขนาด พริกใส่เบิดสวน พริกปลูกไว้ใส่เบิดสวน เผ็ดไว้มาสิบกว่าหน่วย ใส่เบิดสวนพี่น้อง พริกบ่เผ็ด <laughs> ก็เลยใส่เบิดสวน อืม มามา เห็นบ่ ไม่สิตก ใส่อัน หอมหลายๆ กระเทียมหลายๆพี่น้อง ก่อนไปเฮ็ดงาน วันนี้วัน เฮ็ดงาน กะบ่ายอาทิตย์หน้าเฮ็ดงานกะเช้าพี่น้อง ข้าวไข่เจียวพี่น้องมาเด้อ อืม ก่อนไปเฮ็ดงานพากันได้หยังกินเนาะ คิดหยังบ่ออกก็แม่นทอดไข่นี่แหละพี่น้อง เนาะ แซ่บขนาด ไข่กับข้าวเจ้าอะพี่น้องกินง่ายสุดแล้ว บ่เปลือง ข้าวตำแจ่ว บัดนี้แฟนกวางก็กินนี่นี่ แดงแดงจั่งซี้ แฟนกวางกินเผ็ดกว่ากวางอีกไหม เอาแฮ่งกินแฮ่งแซ่บบัดนี้ อืม แซ่บ แซ่บคักพี่น้องมา ทอดไข่กับแจ่ว อืม แซ่บหลาย แวะมาหาพี่น้องก่อนไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวข้าวเช้าแล้วสิบ่ได้แวะมาหาดู อืม อร่อย ที่สุดของที่สุดแล้วข้าวไข่เจียว ใส่หอมหลายๆ ใส่หอม หอมป้อม หอมหัวใหญ่ หอมแดงค่ะ อืม ลมพี่น้อง ลมแรง มื้อวานนี่ไปแล่น โชคดีไปมีแดด มีแดดแต่หนาว มื้อนี้บ่มีแดดมีลมหนาวหนาวหนาว มื้ออื่นเขาว่าสิติดลบหนึ่ง ครับ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ พี่น้องอยากกินลาบ บ่ได้กินโดนเลยล่ะ คำสุดท้ายแฟนหล่อ แฟนหล่อเว้ายาก เนาะ จวด อืม ฝีมือหนูเอง คุณน้องเบิ่งแก้วก่อน โหดบ่เฮ็ดเจียเดียว กินได้เป็นสองอาทิตย์เลย บ่สิแบ่งไปหมู่นำ หมู่มักกิน อันพี่น้องมื้อเดียวกินเบิดแล้ว มื้อหน้าพ้อกันเนาะค่ะเนาะมื้อหน้าเรามาอัดคลิป มาคุยกัน กินข้าวเป็นหมู่กันเนาะค่ะ อ่ามื้อนี้ก็สิฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กวางด้วยจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ